เอา <laughs> big win ว่ะแน่นอนแน่นอน big win ดอกสอง อ่าเป็นไง big win ดอกที่สาม สวัสดีครับกลับมาพบกับ soodbets กันอีกแล้วนะจ๊ะ soodbets นะวันนี้จะมาเล่นสล็อต พี จี กันหน่อย soodbets เป็นโปรแกรมเช็คสถานะการแตกของโบนัสเป็นเปอร์เซ็นต์หรือดูแถบเขียวก็ได้นะจ๊ะ อืมดูที่สักเปอร์เซ็นต์สูงๆไว้ก่อนเก้าสิบอ่านี่ไง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องถึงกับร้อยหรอกโอ้ เก้าสิบหกนี่ก็แทบจะสูงที่สุดแล้วเกือบเฉยๆเกือบสูงที่สุดจัด เอาเมื่อเช็คเป็นเปอร์เซ็นต์เสร็จแล้วที่เหลือเราก็เลือกเกมให้ถูกต้องนะอย่าไปเลือกผิดเกมนะผิดเกมก็คือจบกันเลยนะ อืมเบาๆไว้ก่อนวันนี้ เอาจัดยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทาง soodbets เขาด้วย ใช้งานง่ายๆนะเช็คเป็นเปอร์เซ็นต์เสร็จแล้วแล้วก็เลือกเกมให้ถูกต้องที่เหลือเราก็ spin อย่างเดียวไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรเลย ใครสนใจนะก็เป็นตัวช่วยที่ดีตัวช่วยฟรีๆเน้นๆเลยฟรีใครสนใจก็ add ไปเลยที่ แอท เอส บี ที เจ็ดเจ็ด soodbets สล็อตนะ อืม คุณนึกว่ามาถึงแม่งจะ free spin ซะแล้ว โชว์ของหน่อย soodbets เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อืม สองร้อยเจ็ดสิบบาทแรกสวยๆ อืม scatter สามดอกนี้โชว์ของหน่อย อีกดอกอีกดอก อีกดอก เชี่ยอีกดอก อืมไอ้สองแม่งไม่ให้ว่ะ เห็นไหมครับใช้งานไม่ยากนะที่เหลือก็ ใช้งานไม่ยากอ่ะแค่เช็คเป็นเปอร์เซ็นต์เสร็จแล้วแล้วก็เลือกเกมให้ถูกเท่านั้น อืมติดให้กูสักดอก เอออีกดอกขออีกดอก อืมเรียบร้อย อย่ารู้ได้อย่างเยอะ ยี่สิบ free spin เอาจัดเปิดสวยๆปิดสวยๆจบข่าว สุดเบ็ดสุดเบ็ดเว้ย เปิดแรกมาสามร้อยห้าสิบเจ็ดบาทเปิดได้สวยคูณสองด้วยเอา <laughs> big win ว่ะแน่นอนแน่นอน นึกว่าแตกเฉยๆเอา big win ก็เจ็ดร้อยสิบสี่เปิดสวยเปิดสวย โอ้ยสิบเก้าทีปิดประตูเสียนะมากกว่านี่ เห็นไหมครับใช้งานไม่ยากใครสนใจก็ add ไปเลยนะที่ แอท เอส บี ที เจ็ดเจ็ด soodbets สล็อตนะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น อืม <laughs> เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่แน่นอนจริง big win ดอกสอง อะไรวะนี่มัน free spin ไปกดไปสองทีเอง วัว mega win เลยพันห้าหกสิบ แตกงี้ตานี้เละเลยคูณสี่ด้วยตานี้ เปิด สวยๆนะเว้ยคูณสี่นะเนี่ย เต็มว่ะ เฮ้ยได้คูณหกนี่ว่ะ โอ้ สูตรเบ็ดสูตรเบ็ดสูตรเบ็ด สัตว์เอ้ยเสียดาย soodbets เว้ยอย่าหายนาน กว่ากว่ามึงจะเต็มหลอด เอาคูณแปดแล้วเว้ยคูณแปดเว้ยปิด ติดสักดอกก็คูณสิบเอ้ยคูณแปดเนี่ย ใช้งานไม่ยากเห็นไหมครับใช้งานอย่างสปินปกติเลยไม่ได้มีเทคนิคอะไรแค่เราเช็คเป็นเปอร์เซ็นต์ก่อนเล่นเท่านั้นเองตัวช่วย ร้อยแปดสิบคูณแปดเท่าไหร่วะเนี่ยอ่าเป็นไง big win ดอกที่สาม คูณแปดอะรอขี้เกลืออะไรอะครับง่ว แตกดอกที่สามไม่ก็ win พันสี่สี่สิบ เหลืออีกหกทีเว้ย ปิดประตูเสียแล้ววันนี้ หากำไรก่อนได้มากได้น้อยต่อยใช้นี่ อืมคูณสิบด้วยงามไส้แล้วอ่า <laughs> ดู อะไรเนี่ยแน่นอนนะเห็นไหมครับตัวช่วยที่ดีคือ ไม่อยากจะเสียที่สำคัญแม่งฟรีอ่ะไม่ให้ใช้งานฟรีๆอ่ะ พันแปดแตกมาสี่รอบแล้วเนี่ย พันกว่าพันกว่าสี่รอบเท่าไหร่เนี่ย โอ้ห้าหกพันแล้ว สี่ทีสุดท้าย <laughs> กูวันจะเฮงก็เฮงเฮงนะ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องถึงกับร้อยหรอกว่ะ big win ครั้งที่ห้า นับ big win แล้ว <laughs> เล่นจนนับเล่นจนนับแตกอ่ะ เอาสองที่สุดท้ายไว้ปิดสวยๆหน่อยปิดสวยๆหน่อยคูณสิบด้วย ปิดสวยๆหน่อย ปิดสวยๆหน่อยนะจ๊ะ อืม เอา พอใจในผลงานนะครับใครอ่าก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางsoodbetsเขาด้วยนะ ใครสนใจตัวช่วยที่ดีก็แอดไปเลย sbt เจ็ดเจ็ด soodbets สล็อตแอดด้วย